พระพุทธเจ้าและพระนาราสาภาทั้งหลายผู้ประทับนั่งแล้วบนใจบัลลังก์ ผู้ทรงพิชิตพระยามาราธิราชผู้พรังพร้อมด้วยเสนาราชพาหะแล้วเสวยอมตะรสคืออริยสัจธรรมทั้งสี่ประการเป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวงมียี่สิบแปดพระองค์คือพระผู้ทรงพระนามว่า ตัณหังกร เป็นอาทิพระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่บนศีรษะพระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสองพระสงฆ์เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อกพระอนุรุทธะอยู่ที่ใจพระสารีบุตรอยู่เบื้องขวาพระโมคคัลลาอยู่เบื้องซ้ายพระอัญญาโกณฑัญญะอยู่เบื้องหลังพระอานนท์กับพระราหุลอยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย มุนีผู้ประเสริฐคือพระโสภิตะผู้สมบูรณ์ด้วยสิริดังพระอาทิตย์ส่องแสงอยู่ที่ทุกเส้นขนตลอดร่างทั้งข้างหน้าและข้างหลังพระเถระกุมารกัสสปะผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะอยู่ปากเป็นประจำพระปุณณะพระอังคุลิมานพระอุบาลีพระนันทาและพระศิวลีพระเถระทั้งห้านี้จงปรากฏเกิดเป็นกระแจจุนเจิมที่หน้าผาส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือผู้มีชัยและเป็นพระโอรสเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัยแต่ละองค์ล้วนรุ่งเรืองไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีลให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้าพระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวาพระอังคุลิมานปริตรอยู่เบื้องซ้ายพระทชักขสูตรอยู่เบื้องหลัง พระคันธปาริตพระโมรปริตและพระอาตานาติยสูตรเป็นเครื่องกันดุจหลังคาอยู่บนหน้าผากาอะหนึ่งพระชินเจ้าทั้งหลายนอกจากที่ได้กล่าวมานี้ผู้ประกอบพร้อมด้วยกำลังนาชนิดมีศีลาธิคุณอันมั่นคงคือสัตตปราการเป็นอาภรณ์มาตั้งล้อมเป็นกำแพงคุ้มครองเจ็ดชั้นด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้าไม่ว่าจะทำกิจการใดๆเมื่อข้าพระพุทธเจ้าเข้าอาศัยอยู่ในพระบัญชรแวดวงกงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอโรคอุปัตวัตทุกข์ทั้งภายในและภายนอกอันเกิดแค่โรคร้ายคือโรคลมและโรคดีเป็นต้นเป็นสมุตตฐานจงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือขอพระมหาบุรุษทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้นจงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้าผู้อยู่ในภาคพื้นท่ามกลางพระชินบัญชรข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครองปกปักรักษาภายในเป็นอันดีชนี้แลข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัจธรรมจึงชนะเสียได้ซึ่งอุปัทวะอันตรายใดๆด้วยอานุภาพแห่งพระชินพุทธเจ้า ชนะข้าศึกศัตรู ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ขอข้าพระพุทธเจ้าจง ได้ปฏิบัติและรักษาดำเนินไปโดยสวัสดีเป็นนิจนิรันดรเธอ